สวัสดีครับ พบกับผมปื๊ด PRO คนดีคนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การเงินนะครับ หลังจากที่เราได้เงินมา สำหรับเดือนนี้ที่ได้มานะครับ ก็จะ มีออมนะครับ ได้มา 360 บาท ลงทุน 540 บาท ถ้าเพื่อนที่ติดตามกันมา ตั้งแต่ต้นๆนะครับ ก็จะเห็นแต่ว่าผมเอาเงินไปลงทุนอย่างเดียว ก็มีที่ไปซื้อหุ้นกับซื้อกองทุนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะนำเงินในส่วนของออมเนี่ย มาออมแล้ว ก็คือเมื่อ เดือนนี้นะครับได้ 360 บาท ซึ่งถ้ารวมกับเดือนก่อนๆที่ผมไม่เคยพูดถึงเลยนะครับ ก็จะมี เดือนที่แล้ว 580 เดือนก่อนนู้นก็จะ 60 บาท รวมแล้วก็จะเป็น 1,000 บาทพอดีนะครับ สำหรับเดือนนี้ครับ ผมก็จะพาทุกคนไปออมกับ สลากออมสินนะครับ เดี๋ยวต้องแยกให้ฟังก่อนไม่แน่ใจว่าเคยอธิบายไปยังก็คือการออมนะครับ ก็คือการนำเงินไปเก็บหรือไปลงทุน โดยที่เงินต้นจะไม่ลดนะครับ ก็จะมีทั้งหลายอย่าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสลากออมสินนะครับ แล้วในส่วนของเงินที่ไปลงทุนของเดือนนี้เดี๋ยวผมก็ขอไว้ไปทบกับเดือนหน้านะครับ โอเคครับสำหรับเงิน1,100นี้ผมก็จะมาซื้อสลากออมสินนะครับ ซึ่งสลากออมสินเนี่ย เขาจะแบ่งเป็น2ชนิดก็คือมีชนิดแบบ1ปีและ2ปี เรามาดูกันนะครับว่ามันต่างกันยังไง สำหรับแบบ1ปีนะครับ ก็จะขายหน่วยละ20บาท โดยบังคับซื้อครั้งละ10หน่วย หรือบังคับซื้อครั้งละ200บาทนะครับ สำหรับแบบ2ปีนะครับ ก็จะหน่วยละ100บาท บังคับซื้อ10หน่วย หรือ 1,000 บาทต่อครั้งนะครับ ซึ่ง ที่ต่างกันนะครับก็คือแบบ1ปี เมื่อฝากครบปีแล้ว ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ แต่ถ้าสำหรับ2ปีแล้วก็จะมีดอกเบี้ย ปีละ 0.05% นะครับ ยังไม่ถึง 1% เลยครับ หรือถ้าคิดนะครับก็จะเป็น 0.1 บาทต่อหน่วยนะครับ ถ้าเราซื้อ 10 หน่วยก็จะได้ ลงทุน 1,000 บาทก็จะได้ดอกเบี้ย 1 บาทนะครับ ต่อปี โอ้โห เยอะทีเดียว แต่มันก็คือข้อดีก็คือเงินต้นจะไม่ลดลงนะครับ ถึงแม้ดอกเบี้ยจะ ได้ไม่มากนัก สำหรับบางคนถามถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ไปลงทุนในหุ้นหรืออะไรที่มันได้ผลตอบแทนที่มันเยอะๆกว่านั้น เดี๋ยวถ้าติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีคำตอบที่ดีเลยนะครับ ว่าทำไม มาดูข้อต่อไปนะครับ ก็จะมีถ้าเราฝากไม่ครบกำหนด อย่างถ้าสลากดิจิตอล1ปีนะครับ แบบ1ปี ถ้าเราฝากไม่ถึง3เดือน เราจะโดนหักตังค์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราฝากของ2ปี ไม่ครบ3เดือนก็จะโดนหักหน่วยละ2บาท อันเมื่อกี้โดนหัก หน่วยละ 0.5 บาทนะครับ ซึ่งหน่วยละ20บาทก็จะโดนหักไป 0.550 ก็จะเหลือ 19 บาท 50 สตางค์ แต่ถ้าเราฝากของ2ปีนะครับ มากกว่า3เดือน แต่น้อยกว่า2ปีก็จะไม่ได้รับดอกเบี้ยนะครับ ก็ได้เงินคืนเต็ม แต่ไม่โดนหัก แต่โดนหักเฉพาะที่ไม่ถึง3เดือนนะครับ ฟังดูแล้วเพื่อนบอก เอ้า ถ้างั้นฝากธนาคารไม่ดีกว่าหรอ ได้ดอกเยอะกว่านี้ ฝากธนาคารได้ดอกเยอะกว่าก็จริงนะครับ แต่เราจะไม่ได้ลุ้นรางวัลนะครับ ถ้าจำคลิปก่อนนู้นได้นะครับ ที่เปิดหีบสมบัติไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เราได้ลุ้นเงินล้านนะครับ ตอนนั้นผมก็ ฝันดีไปหลายคืนนะครับ ฝันว่าได้เป็นเศรษฐี แต่ถ้าอันเนี้ย คือเราซื้อปุ๊บ เราก็ลุ้นรางวัลได้แบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็เงินที่เราซื้อเนี่ยไม่หายไปไหนด้วย แล้วเงินที่ลุ้นก็ไม่ใช่น้อยนะครับ สำหรับ1ปีนะครับ ที่ซื้อหน่วยละ20บาท ซื้อครั้งละ200หรือ10หน่วยนะครับ ได้ลุ้นรางวัลที่1นะครับ3ล้านบาทนะครับ ก็ เกือบเท่าของสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยครับ แล้วก็รางวัลที่2 100,000 บาท แต่ก็มีแค่งวดละ รางวัลเท่านั้น รางวัลที่1 1รางวัล รางวัลที่2แต่ก็ยังมีรางวัลเลขท้าย4ตัว รางวัลก็จะเป็นเงินที่ ลดหลั่นลงมาครับ ได้น้อยน้อยกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องกันเงินส่วนหนึ่งที่เอาไว้มาคืนเรา เขาก็จะนำเงินเราเนี้ยไปปล่อยกู้ครับ ได้ดอกเบี้ยมา ดอกเบี้ยก็จะรวมๆกัน แล้วก็เอาไว้มาจ่ายคนที่ถูกรางวัลเนี่ยครับ สำหรับแบบ2ปีนะครับ หรือที่หน่วยละ100บาทนะครับ ถ้ารางวัลที่1นะครับ ก็จะได้5ล้านบาท ได้เยอะกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกครับ รัฐบาลน่าจะได้ประมาณ4ล้านนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนรางวัลที่2ก็มีครั้งเดียวเหมือนกันก็ได้1ล้านบาท โอ้โห รางวัลที่2นี่ก็โชคดีนะครับ แต่แบบ1ปีนะครับ แบบ1ปีจะจับรางวัลทุกวันที่16 แต่ถ้าแบบ2ปีจะจับทุกวันที่1ของเดือน ถ้าใครอยากลุ้นทุกงวดตามสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ต้องซื้อทั้ง2อย่างเลย ก็จะได้ลุ้น นอกจากลุ้นเงินอย่างนั้นแล้วนะครับสำหรับหน่วยละ20บาทหรือแบบ1ปีเนี่ยนะครับ เขายังมีการส่งเสริมการตลาดจะมีการจับได้รถยนต์ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ ทองคำนะครับ iPhone iPad อะไรลุ้นเพิ่มต่างหากอีก โอ้โห มันก็โชคดีไม่น้อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อแบบ2ปีนะครับ หรือหน่วยละ100ไป10หน่วยก็ได้พอดีครับ โอเคครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามมาแล้วอยู่ดีๆ ไม่เห็นคลิปผมอัพอะไรเลย ก็คือผมถูกรางวัลวันที่1 5ล้านนะครับ ผมก็คงมา ขี้เกียจอัพแล้วนะครับป่านั้น โอเคครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดก็มีเงินก็อย่าลืมแบ่งไป แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังว่าเราจะนำเงินนั้นไปทำอะไร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือจะคอมเมนต์ติชมก็ยินดีนะครับ